ไอไลดิสบอกว่าอันนี้แหละอันนี้อะไรอ่ะเป็นปลั๊ก รถไฟฟ้าเหรอ นะโปรไฟล์เพิ่งเริ่มผ่อนบ้านนี่งวดเดียวแต่อยากขายบ้านหนีปัญหาเพื่อนบ้าน <laughs> โอ้ย อะไรเนี่ยขายบ้านหนีปัญหาเพื่อนบ้านธนาคารจะยอมไหมครับ ยอมฮะธนาคารเขาไม่ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดคุณขายคุณจะมีอะไรตามมามั่งไหมอ่าสมมติคุณซื้อมาเท่าไหร่ก็ตามนะแต่คุณจะขายมันจะมีค่าอะไรบ้างที่เกิดขึ้นคือหนึ่งถ้าคุณปิดหนี้ก่อนนะสามปีห้าปีแล้วแต่แบงก์คุณต้องเสียค่าปรับ สามเปอร์เซ็นต์ เช่นซื้อบ้านมาสามล้านผ่อนไปแค่งวดเดียวเนี่ยต้นมันแทบจะไม่ขยับอ่ะคุณต้องเสียค่าปรับ สามเปอร์เซ็นต์ คือ เก้าหมื่น บาทนี่คืออันดับแรกอันดับต่อมานะฮะคุณขายบ้านภายในไม่ถึงปีเนี่ยนะฮะคุณโดนภาษีธุรกิจเฉพาะ สามจุดสาม แน่ๆค่าโอน สองเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับแล้วก็ภาษีบุคคลธรรมดาอาจจะไม่เยอะเพราะถือครองแค่ไม่กี่เดือนสมมติขายได้จริงนะคุณต้องบวกตรงนี้เข้าไปอีกประมาณ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ อ่าเท่ากับว่าคุณจะโดน ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ คือค่าโอน สองเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจเฉพาะอีก สามจุดสาม ประมาณ ห้าจุดสาม ซื้อบ้านสามล้านก็โดนตรงนี้ไปประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น หนึ่งแสนห้าหมื่น บวกค่าปรับแบงก์อีกประมาณ เก้าหมื่น ก็ประมาณ สองแสนสี่หมื่น คุณต้องโดนตรงนี้ไปประมาณ สองแสนสี่หมื่น อ่าถ้าเกิดคุณคุณขายได้แล้วคุณคิดว่าคุณยอมเสียตรงนี้ได้แล้วเออคนซื้อคุณอาจจะบอกเอ้ยช่วยช่วยค่าโอนให้ผมหน่อยนั่งคนละครึ่งนะคุณอาจจะเจ็บตัวแค่แสนกว่าบาท นะเพื่อที่จะหนีเพื่อนบ้านนะ อันนี้เป็นบ้านมือสองนะฮะอืมจริงๆนี่คือ อุทาหรณ์สอนใจนะถ้าเป็นบ้านมือสองผมไม่แน่ใจเป็นบ้านมือสองหรือบ้านมือหนึ่งนะถ้ายังไงก็ คุณไอไลดิสเขียนมาเพิ่มเติมนิดนึงก็ได้นะกำลังจะบอกว่าเนี่ยเรื่องสำคัญถ้าคุณจะซื้อบ้านนะบ้านเดี่ยวที่หมู่บ้านไหนก็ตามเนี่ยผมแนะนำว่านอกจากไปดูบ้านแล้วพยายามไปดูเพื่อนบ้านบ่อยๆไปดูกันหลายๆรอบนะครับอย่างผมที่เชียงรายเนี่ยผมไป ซื้อบ้านไว้หลังหนึ่งที่เชียงรายเนี่ยเออก็เดินสำรวจแล้วนะแล้วก็ใกล้ๆบ้านผมก็มีเป็นเหมือนพวกคนจีนเนี่ยมันรถรถรถซุปเปอร์คาร์แม่งเต็มบ้านเลย สามสี่ คัน แต่พี่เขาบอกว่า เนี่ยโอ้โหเขาก็แบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะก็แบบสงสัยว่า ทำอะไรหรือเปล่าทำอาชีพอะไรเปล่าซึ่งตรงนี้เราก็ไม่ยุ่งกับเขานะแต่แค่บอกว่าเราก็เดินเดินดูแล้วก็บ้านตรงข้ามนี่ก็เป็นพวกอ่าคนแก่คุณยายแก่ๆตากผ้าอยู่อะไรเงี้ยวันนั้นไปเจอเนี่ยกันนี้ก็ก็ดูเราไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับในบ้านที่ผมไปซื้อนะแต่ว่าปัญหาของเพื่อนบ้านเนี่ยมันสำคัญจริงๆนะไปเจอเพื่อนบ้านเคยเจอดูในคลิป YouTube ดูอะไรอย่างงี้ไหมใช่ไหมที่มันแบบชอบทะเลาะกันนะโดยเฉพาะเป็นทาวน์เฮาส์นะครับทะเลาะกันเรื่องเข้าออกบ้านลำบากแล้วยิงกันเงี้ยเออมันอันนี้ก็มันทำให้สุขภาพจิตเสียนะต้องทนอยู่กันไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับนะลองดูแล้วกันนะครับ <laughs> ลองดูแล้วกันนะถ้าผมบอกต้นทุนไปหมดแล้วนะว่าต้องมีค่าอะไรบ้างคุณไอไลท์ดิสบอกว่าตอนนี้มือสองผ่อน สามพัน ต่อเดือนเยอะมากรุ่นท็อปด้วย สามพัน ต่อเดือนนี่มันเท่าไหร่มันผ่อนรถกันล้านละ สองหมื่น ไม่ใช่หรอสองสาม สามพัน ต่อเดือนนี่มันลดอะไรเนี่ยมัน <laughs> มันผ่อนมันผ่อนจำนวนเท่าไหร่เนี่ยฮะจัดไฟแนนซ์เนี่ยอืมเรียกว่าถ้าไม่เสีย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามือสองจะขายดีกว่านี้เยอะโคตรก็ยอมเสียไปไม่เป็นไรคุณ กันเนอร์อ่าพี่กันเนอร์บอกว่าราคาสูงเนื่องจากรถมือหนึ่งช่วงโควิดรถมันไม่มีชิปในการผลิตจึงทำให้ต้องจองนานและเศรษฐกิจชะงักบางรุ่นจองเป็นปีขนาดมอเตอร์ไซค์ยังกระทบเลยครับส่วนรถมือสองมันมีให้เลือกหลายรุ่นมีให้เลือกอยู่แล้วรุ่นที่นิยมมากๆราคาต่างจากมือหนึ่งไม่มากพอดีผมมีเพื่อนเป็นเต็นท์รถมือสองหลายคนและดูข้อมูลเศรษฐกิจจากที่คนขายรถมือหนึ่งด้วย ครับผมแต่เท่าที่ผมรู้ว่า เพราะผมเพิ่งไปออกรถมาแล้วก็คุยกับเต็นท์รถรู้แต่ว่ารถมันขึ้นจริงๆแต่ว่าอย่างที่ขึ้นแบบกระฉุดกระฉูดเลยอ่ะคือเอาผาดเวลไฟเนี่ยมันไม่มีรถเลยนะครับตอนนี้ในตลาดรถมือสองหาไม่ได้เลยคุณลอง search เข้าไปดูนะในเว็บมือสองทั้งหลายเอาผาดเวลไฟส่วนใหญ่จะไม่ค่อยลงราคากันนะตอนนี้อืมคุณเอ็มบอกว่าเว็บขายดีผมดูทุกวันวันละหลายรอบดูเฉยๆ ดูไว้ทำอะไรดูไว้มีอารมณ์สุนทรีในการดูเหมือนเหมือนลูกเหมือนน้องผมที่ออฟฟิศคนนึงนั่งว่างนี่ก็นั่งส่องพระในมือถือส่องทั้งวันดูแล้วมันก็เพลินเหมือนกันเออคุณนพวงศ์บอกว่าคุณเอ่อคุณกันเนอร์ครับพวกเต็นท์รถตอนนี้ใช้ไฟแนนซ์ไหมครับใช้เจ้าไหนครับพวกเต็นท์รถเนี่ยเขาจะเรียกว่าสินเชื่อ floor plan นะจะเป็นสินเชื่อ floor plan ก็จะมีพวกเกียรตินาคินธนชาติเนี่ยเขาจะให้ทิสโก้อะไรพวกเนี้ยนะคือคือมีรถยี่สิบคันเงี้ยใช่ไหมก็เอาทะเบียนรถอะไปเก็บไว้กับเขาแต่เขาจะไม่ไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนเล่มไม่ต้องอะไรนะไม่ต้องโอนเล่มไม่ต้องอะไรนะก็แค่เอารถไปวางกับเขาไม่ใช่สิเอาเล่มเอาเล่มไปวางเขาแล้วก็เขาก็จะให้เงินมาก้อนหนึ่งไว้หมุนต่อนะพอถึงเวลาที่คุณขายได้นะคุณก็เอาเอาเงินไปคืนเขาไปไถ่เล่มออกมาแล้วก็ให้คนซื้อไปเนี่ยจะประมาณนั้นสินเชื่อ floor plan คุณสุวัสดิ์บอกว่าวงเงินร่วมธุรกิจขั้นต่ำกับคุณอู๋ประมาณเท่าไหร่ครับผมเบี้ยน้อยจริงๆผมไม่ได้อยากจะตอบอะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะพี่เพราะว่ามันเออกระเลิกเออจริงๆไลน์คุยกับผมไอแอด Antonio ดีกว่าครับไลน์คุยกับผมแอด Antonio ไปดีกว่าพี่กันเนอร์ว่าไม่ทราบครับตอนนี้ผมผ่อนไฟแนนซ์ไม่ได้ครับถ้าจะซื้อสดเท่านั้น <laughs> อ๋อเขาหมายถึงพวกเต็นท์รถพี่เขาหมายถึงพวกเต็นท์รถอ่ะเออทำเขาไปใช้ธุรกิจไม่ถึงว่าเขาไปใช้ไฟแนนซ์อะไรพี่กันเนอร์เขารวยเขารวยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องจัดไฟแนนซ์คนรักเมียโอ้โห <coughs> ทำไมถึงตั้งชื่อแบบนี้ <laughs> คุณอู๋ไม่ขายสติกเกอร์เหรอครับกำลังฮิตกันสติกเกอร์อะไรอ่ะพี่ไม่รู้ครับผมไม่รู้ขายสติกเกอร์ในใน YouTube เนี่ยเหรอฮะก็น่าจะไม่รู้ผมไม่ผมไม่ไปขายในยุบยับขายไปทำไมพี่ขายแล้วมันมันเอาไปติดสติกเกอร์ยังไงผมไม่รู้ <laughs> ขายไม่เป็นไม่ได้ไม่ไม่ขายครับไม่ได้ดูเลยครับไม่ไม่เข้าใจว่าเขาขายอะไรกันไงเดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณมากเดี๋ยวผมจะลองไปศึกษาหาข้อมูลดูฮะผมไม่ได้ขายสติกเกอร์ผมแค่ขายช่องพิเศษนะ <laughs> ใครอยากเป็นสมาชิกช่องพิเศษอยากฟังอัปเดตการแก้หนี้ต่างๆก็เป็นสมาชิกช่องพิเศษได้เดือนละสามร้อยเข้าไปฟังเดือนเดียวแล้วฟังจบก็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 ไม่ต้องสมัครต่อก็ได้นะแต่หลายคนก็ฟังไปต่อเนื่องนะครับอืมสติกเกอร์ไม่ขาย <laughs> ไม่รู้ทำไงเดี๋ยวลองศึกษาดูเดี๋ยวจะลองมาขายก็ได้จะมีคนซื้อเปล่าคุณตะวันนะฮะคุณตะวันบอกว่าทำไมรถมือสองดอกถึงแพงรถมือสองทำไมดอกถึงแพงก็ค่าเสื่อมมันมันลงไงครับมันต้องดอกแพงไม่งั้นไม่งั้นเต็นท์มันจะเอ่อไฟแนนซ์มันจะเสี่ยงไงเพราะว่ารถมันมันลงฮูบภาพฮูบภาพเลยอะ นะอย่าง รถมือสองยุโรปอะถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆนี้ดอกเบี้ยแพงเนี่ยอย่างผมมีอยู่คันหนึ่งที่บ้านดอกเบี้ยแพงโคตรนะแล้วหาจัดไฟแนนซ์ยากด้วยนะมันมันแทบจะไม่มีที่ไหนรับมีอยู่แค่ไม่กี่เจ้านะมันก็ต้องแพงแหละเพราะว่าความเสี่ยงมันสูงนะครับอืมความเสี่ยงมันสูงค่าเสื่อมมันเยอะคุณเอบอกว่าผมจัดนิสสันมาร์ชมือสองจ่ายสดครับเอารถถูกๆเน้นประหยัดที่สุดอืมดีจ่ายสดแล้วมันก็รู้สึกเบาตัวเดี๋ยวรู้สึกเบาตัวคุณเอบอกว่าวันนี้เอาข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มช่วยน้ำท่วมสารคามน่าสงสารชาวบ้านมากอืม ก็อย่างที่บอกนะฮะที่อุบลเนี่ยลูกค้าผมก็ว่ายน้ำว่ายน้ำเลยนะว่ายน้ำเซ็นสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ <laughs> บอกพี่ต้องไปเซ็นนะพี่ไม่เซ็นไม่ได้นะผมเจรจาให้พี่จบแล้วพี่ไม่ไปเซ็นไม่ได้ลูกค้าผมว่ายผมลอยคอว่ายน้ำเลยครับคุณอู <laughs> เซ็นเสร็จเรียบร้อยไม่รู้แกพูดเล่นมานะแต่ว่าอุบลน่าจะท่วมหนักหรือมั้งน้องนัท ต้องถามน้องนัทตรงนี้น้องนัทยังไม่เข้ามาคุณพิญโยว่าผ่อนรถเดิมหมดจะเปลี่ยนเป็นเอาผาดราคาพุ่งซื้อไม่ลงครับต้องรอให้ไอ้นี่มันตอนนี้เป็นมันเป็นเจนที่เท่าไหร่อ่ะไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีเจนใหม่ออกมาแล้วนะฮะเดี๋ยวมันจะมีเจนใหม่ออกมาเดี๋ยวก็รอก็รอไอ้เจนนี้มันตกรุ่นก่อนอืมจะค่อยซื้อแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย <coughs> ที่ผมเคยซื้อผมก็ซื้อเอาผาดมาคันหนึ่งนะเต็นท์เขาบอกว่าถ้าจะเล่นนะพี่ไปเล่นตอนที่มันล้านต้นๆ <laughs> ต่ำกว่าล้านห้าแล้วค่อยเล่นเออเพราะราคามันจะเริ่มทรงแล้ว ไม่งั้นถ้าเกิดคุณไปซื้อตอนล้านปลายนะหรือสองล้านนิดๆนะคุณขับแป๊บเดียวมันหวบมันหวบลงมาอืมต้องซื้อตอนประมาณต่ำกว่าล้านห้าก็จะเก่านิดนึงอ่ะ แต่ว่าถามว่าถ้าเราถ้าเราบำรุงรักษาดีๆซ่อมแล้วจบมันก็ใช้งานดีนะครับอืมใช้งานดีคุณเอ็มบอกว่าเอาผ่าราคาไม่ลงเลยครับอ่ามือสองซื้อสดประหยัดดอกเบี้ยและภาษีได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เยอะอืมแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเออบริบทนะอย่างสมมุติว่าเราต้องซื้อรถคันละล้านนิดๆอย่างเงี้ยเอาเงินสดไปซื้อก็ไม่ไหวนะเอามาทำธุรกิจดีกว่านะสำหรับผมนะคิดว่าอย่างนั้นคุณนวพลปีหน้าดอกเบี้ยรถยนต์แก้กฎหมายใหม่รถจะถูกลง ไหมครับไม่อะครับ คือดอกเบี้ยรถเนี่ยเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นคลิปหรือว่าผมจะมาไลฟ์ให้ฟังอีกทีนะเพราะว่าอย่างนี้มันจะคิดแบบลดต้นลดดอกเหมือนผ่อนบ้านนะแต่ดอกเบี้ยคุณจะไม่ได้เห็นนะครับอย่างเช่น ตอนนี้ไฟแนนซ์มันคิดดอกเบี้ยเรา สองจุดเก้าเก้า สองจุดเจ็ดเก้า สามจุดห้า อย่างเงี้ยนะคือรถพวกนี้อ่าไม่ใช่รถพวกนี้พวกดอกเบี้ยพวกนี้มันคิดเป็น flat rate นะหลายคนเข้าใจอยู่แล้วใช่ไหมว่า flat rate คืออะไร flat rate ก็คือ ถ้าสมมุติว่าคุณจัดไฟแนนซ์ สองแสน เนี่ยดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเท่ากับ สองแสน ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หมื่นนึงถูกไหม หมื่นนึงคุณบอกว่าคุณขอผ่อนห้าปีห้าปีคุณก็หมื่นคูณห้าเท่ากับ ห้าหมื่น ห้าหมื่น บวกกลับไปที่ยอดจัด สองแสน ก็คือ สองแสนห้าหมื่น ห้าปีคุณก็เอาหกสิบหารได้เท่าไหร่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะแล้วก็บวก แวต ไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือคิดแบบ flat rate แบบแบบทั่วไปที่เขาจัดกันแต่ว่าพอถึงเวลาที่เขาจะคิดแบบลดต้นลดดอกเนี่ยโดยธรรมชาติโดยหลักการโดยทฤษฎีเนี่ยดอกเบี้ย flat rate เนี่ยมันจะนะครับถูกกว่าดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกประมาณ หนึ่งจุดแปด เท่าความหมายก็คือว่า ถ้าดอกเบี้ยแบบ flat rate ห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกมันก็จะเท่ากับห้าคูณ หนึ่งจุดแปด เท่าคือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นึกภาพออกไหมอ่าคือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดอกเบี้ยมันจะต่างกันประมาณนี้เกือบสองเท่าอ่ะ หนึ่งจุดแปด เท่าเกือบสองเท่านะเพราะฉะนั้นหลายคนจะเฮ้ยพอคิดแบบลดต้นลดดอกทำไมดอกเบี้ยมันแพงขึ้นมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วตามทฤษฎีทฤษฎีการเงินจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยออกกฎหมายออกใหม่ว่าต้องให้แบบลดต้นลดดอกแล้วรถใหม่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ารถใหม่เขาให้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งแบบลดต้นดอกก็ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็แบบรถใหม่มือสองก็ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ มอเตอร์ไซค์ไม่แน่ใจจะไม่ได้ละ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ฟังแต่ว่าถ้าคุณจะผ่อนรถ ผ่อนรถยนต์เนี่ยนะฮะแบบลดต้นลดดอกแล้วคุณจะมาเอาดอกเบี้ยแบบผ่อนบ้านเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะดอกเบี้ยผ่อนบ้าน สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ไม่มีนะเพราะว่าผ่อนบ้านนี่คือ asset ที่เป็นบ้านอ่ะผ่อนไปนานๆเนี่ยนะดอกเบี้ยมันขึ้นเรื่อยๆเหมือนอย่างลูกค้าผมอะลูกค้าผมเนี่ยหลายคนที่เอาเงินมาลงทุนกับผมเนี่ยผมไม่ปล่อยผมไม่ปล่อยเงินกู้อะนะสมมติบ้านราคาเอ่ออย่างตอนนี้มันจะมีคอนโดเข้ามาประมาณ สมมติคอนโดเข้ามาสองล้านผมปล่อยเขาแค่ล้านเดียวผมไม่ต้องขายฝากด้วยเอาผมจำนอง แล้วคิดปากถุงเขา นะว่ากันไปกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็คิดดอกเบี้ยเขา หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี่ตามกฎหมายนะเขาต้องจ่ายผมทุกเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ไปเรื่อยๆพอพอถึงครบปีทีนึงก็ถามว่าจะต่อสัญญาไหมถ้าจะต่อสัญญาเราก็ต้องมาดู option กันณวันนั้นว่าอาจจะต้องมีค่าธรรมเนียมเพิ่มหรือเปล่าหรือคุณต้องลดต้นให้ผมนิดนึงหรือเปล่า แต่ความหมายคืออะไรผมได้แค่สมมติถ้าผมให้เขาต่อไปเรื่อยๆโดยที่เขาไม่จ่ายต้นเลยนะเขาต้องจ่ายดอกเบี้ยผมเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ไปเรื่อยๆปีละแสนห้าปีละแสนห้าไปเรื่อยๆ ถามว่าผมเสียเปรียบหรือเปล่าผมไม่เสียเปรียบเลย ถึงแม้ผมจะได้เป็นเบี้ยหัวแตกแต่ความหมายคืออะไรหลักประกันที่เขาค้ำประกันอยู่กับผมอะเป็นบ้านเนี้ย นะณวันที่เขามากู้ผมเมื่อสามปีที่แล้วสมมติ บ้านมูลค่าสองล้านผมให้เขาไปแค่ล้านเดียว แล้วผมกินดอกเบี้ยเข้ามาเดือนปีละแสนห้าสี่ปีอ่ะสามปีละ ก็เป็นเงินสี่แสนห้าละแล้วสมมุติว่าวันดีคืนดีเขาบอกว่าไม่ไหวแล้ว นะไม่ไหวแล้วก็ไปขายบ้านมาแล้วก็เงินมาใช้หนี้ แต่ถ้าสุดท้ายโดนยึดผมก็ไม่กลัวเพราะว่าบ้านผ่านมาสามปีมูลค่าบ้านมันเพิ่มขึ้นมันอาจจะไปอยู่สองล้านสี่ สองล้านห้าแล้วก็ได้เพราะนั้นเนี่ยผมเองในฐานะผู้ปล่อยกู้ไม่เสียเปรียบเลยนะครับนี่คือเล่าให้ฟังสำหรับคนที่คนที่มาร่วมทำธุรกิจกับผมอยู่นะหรือว่าคนที่คิดกำลังจะเริ่มร่วมกับผม <laughs> นะนี่คือธุรกิจที่ผมกำลังทำอยู่นะเพราะตอนนี้เราก็จะมีที่กำลังจะปล่อยที่กำลังจะคุยกันอยู่ก็จะมีคอนโดสองที่เลย นะซึ่งเรียกว่าให้กันไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะให้ผ่อนรถแบบดอกเบี้ยถูกแบบบ้านแล้วลดต้นลดดอกเหมือนบ้านเป็นไปไม่ได้เพราะรถเนี่ยคุณผ่อนตอนนี้ราคาหนึ่งล้านบาทอีกห้าปีเนี่ยราคาแม่อาจจะเหลือแค่หกแสนหรือสี่ ห้าแสนหรือสี่แสนด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยมันต้องแพงกว่าแล้วถ้าเป็นลดต้นลดดอกแต่สรุปนะครับคือ ดอกเบี้ยแบบ flat rate เนี่ยนะครับมันจะถูกกว่าดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก หนึ่งจุดแปด เท่าความหมายก็คือดอกเบี้ย flat rate เท่าไหร่คูณ หนึ่งจุดแปด เข้าไปนั่นแหละลดต้นลดดอกจะต้อง rate นั้นอ่านะครับนะประมาณนี้นะครับแต่มันไม่น่าจะเกี่ยวกับการ ราคาถูกหรือถูกแพงนะผมว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวคุณพีบอกว่าเวลาซื้อบ้านในแบรนด์ที่สูงขึ้นเช่นขยับจากเซ็นโทรไปซิตี้เราจะได้อะไรมากขึ้นครับคุณภาพงานก่อสร้างนี่ดีขึ้นด้วยไหมครับไม่เกี่ยวกันถ้าทำเลเดียวกันคุณหนูอยากเป็นหัวหมาหรือหางมังกรเออผมว่าผมไม่ซีเรียสนะจะเซ็นโทรหรือซิตี้ผมว่ามันก็มันไม่ชัดเจนอะเอาจริงๆคุณพีเพราะว่าอย่าง อย่างเซ็นโทรหรือซิตี้ผมไม่ผมไม่ได้มองว่ามันต่างกันเลยนะเออผมไม่มองว่ามันต่างกันเลยนะจริงๆมันไม่ได้มองว่ามันเป็นแบรนด์ที่แตกต่างกันเลยคือผมมองว่าตรงเนี้ยเอ่อ เอ พี เขาทำทำเขาเรียกว่าทำแบรนด์ให้มันชัดเจนไม่ได้ว่ามันมองแตกแตกต่างกันยังไงเออแต่ถ้าเกิดคุณซื้อขายบ้านจากอะไรไปเป็นเศรษฐศิริอย่างเงี้ยเนี่ยเออ นะนาราสิริเศรษฐศิริเงี้ยเอออย่างเงี้ยชัดเจนแตกต่างชัดเจนนะครับคือมันไม่ชัดเจนเท่าไหร่หรอกอืมผมว่ามันคุณภาพมันก็ไม่ค่อยต่างกันหรอกครับเพราะว่ามันก็มาจากโรงงานผลิตเดียวกันแหละไอ้ส่วนตัวอ่าเขาเรียกว่าไงไอ้ตัวแผ่นพื้นตัวอุปกรณ์ทั้งหลายอ่ะมันก็คล้ายๆกันแหละวัสดุทั้งหลายอ่ะ มันก็แต่ผมไม่ไม่ไม่รู้ผมผมยังไม่แน่ใจว่าเซ็นโทรกับซิตี้มันอันไหนสูงสูงต่ำกว่ากันเลยซ้ำๆของ เอ พี อ่ะ <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน อืมแต่ถามว่าก่อสร้างดีขึ้นด้วยไหมผมว่าไม่น่าจะดีขึ้นเท่าไหร่หรอกครับก็คือดีเหมือนเดิมอย่างนี้นะใช้คำว่าดีเหมือนเดิมดีกว่าอืมอยากเป็นหัวหมาหรือหางมังกรโอ้มันก็เอ่อเซนโทก็โอเคมั้งครับผมว่านะอืมเซนโทก็น่าจะโอเคนะคุณพีคุณกันเนอร์ว่าผมจองไทอัมล็อกเก็ตเอ่อแค่ยี่สิบห้าคันในเมืองไทย เอ่อแค่ยี่สิบห้าคันในไทยพันคันทั่วโลกเครื่อง สองพันห้าร้อย เอ่อราคาหนึ่งล้านห้าพันกะจะซื้อสดตอนนี้ทิ้งใบจองไปแล้วเงินที่ลงทุนยังไม่ออก เสี่ยงด้วยไม่เอาดีกว่าอืมครับผมเดี๋ยวรถผมพอแล้วครับเอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นดีกว่า <laughs> ไม่ค่อยเหมือนผมเลยผมชอบผมชอบรถ คุณพีบอกว่า คุณอูว่า developer ที่สร้างคอนโดมานานๆห้าปีอะไรงี้เป็นสินค้าที่เหมาะกับคนซื้ออยู่เองไหมเพราะบางทีชีวิตเราจะเปลี่ยนไปแล้วแถมบางครั้งพอตึกเสร็จออกมายังมีโปรจี๊ดมาตบหัวลูกค้าเก่าอีกจริงๆเนี่ยไอ้ห้องที่มันหลุดส่วนใหญ่จะเป็นห้องที่มุมไม่ค่อยดีหรอกมั้งครับอืม แต่ก็คือมันขึ้นอยู่กับวาระโอกาสนะฮะสมัยก่อนเอ่อใครรีบซื้อคอนโดช่วง presale ได้นะเขาเรียกว่าบางทีมันก็มียิ่งกว่า presale นะเรียก sneak ช่วง sneak อ่ะเออช่วงแบบว่าก่อนใครเพื่อนเลยอ่ะเออนั่นแหละคือหรือย่อเขาเรียกว่ารอบ วี วี ไอ พี อ่ะเออนะอันนั้นคือช่วงที่มันฮอตฮอตอ่ะโอ้โหสุดยอดจริงๆถ้าคุณคุณซื้อคุณซื้อก่อนนะแต่ถ้าช่วงหลังๆไปชูไปซื้อช่วงที่แม่งเงียบเหงาแล้วก็ได้โปรโมชั่นดีกว่าจริงๆอืมแต่ถามว่าอ่ามันจะเปลี่ยนแปลงเร็วไหมนี่ผมก็เปลี่ยนแปลงในแง่ไหนล่ะครับ ไลฟ์สไตล์ของคนมันก็คงจะไม่เปลี่ยนแล้วมั้งครับมันก็ในเมืองก็คงเหมาะคอนโดอยู่ดีแหละครับอืมถ้าถ้าเราจะไปอยู่ บ้านเดี่ยวแนวราบตามขอบกรุงเทพแล้วต้องขึ้นรถไฟฟ้าอันนั้นก็ก็แล้วแต่นะแต่สำหรับผมถ้าผมเลือกอยู่ได้นะสำหรับผมนะผมก็เลือกอยู่คอนโดในเมืองนะถ้าต้องอยู่คอนโดนะ <laughs> อยู่คอนโดในเมือง แนวราบอยู่บ้านแล้วมันขี้เกียจดูแล คุณเอ็มบอกจิบน้ำอุ่นครับสบายคอผมกำลังเริ่มแอมผมเป็นน่าจะภูมิแพ้เออน่าจะภูมิแพ้ โดนแอร์ไม่ได้แอร์มันตรงตรงหัวพอดีคุณ Android บอกว่าอสังหาริมทรัพย์เชียงใหม่กับภูเก็ตที่ไหนน่าลงทุนกว่ากันครับภูเก็ต <laughs> ยังไงผมก็ภูเก็ตครับภูเก็ตน่าลงทุนกว่าอย่าไปซื้อเรียกว่าอย่าไปโดนเขาหลอกขายแล้วกันนะฮะเอออย่าไปโดนเขาหลอกขายนะที่ภูเก็ตอ่ะภูเก็ตดีกว่าภูเก็ตดีกว่าแต่ถ้าจะลงทุนผมว่าภูเก็ตน่าจะได้รับผลตอบแทนที่เร็วกว่านะเร็วกว่าแต่อย่าไปติดยอดดอยแล้วกันเพราะว่าผมมีลูกค้าหลายคนนะที่ไปมีคอนโดภูเก็ตแล้วก็แบบโอ้โหเจ็บช้ำน้ำใจเหลือเกิน นะมีพี่คนหนึ่งบอกว่าเนี่ยน้องพี่ซื้อคอนโดเอาพูดชื่อเลยก็ได้นะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เสียหายหรอกแต่เขาก็เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์อะศุภาลัยอยู่ที่คอนโดอยู่ที่ภูเก็ตพี่ซื้อเชื่อไหมพี่ซื้อมาสองห้องไอ้เซลล์บอกขาย พี่ซื้อไปเลยขายได้มีคนเช่าแน่นอนถึงแล้วก็ขายได้กำไรอีกเชื่อไหมตั้งแต่ซื้อตั้งแต่ก่อนโควิดด้วยซ้ำนะไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อหลังโควิดนะซื้อตั้งแต่ก่อนโควิดได้สักปีสองปีด้วยซ้ำถึงมาประมาณ สี่ห้า ปีขายก็ขายไม่ได้คนเช่าไม่มีสักคน <laughs> ผ่านมา สี่ห้า ปีพี่ประกาศแล้วประกาศอีกก็ไม่มีคนเช่าห้องไม่มีคนอยู่มาห้าปี <laughs> เออจนกูไม่อยากจะผ่อนแล้วเขาก็บ่นนี่คือที่ภูเก็ตนะเออแต่ว่าเราเราจริงๆแล้วมันก็น่าสนใจถ้าเทียบแบบภูเก็ตเชียงใหม่ผมว่าภูเก็ตน่าสนใจกว่าแต่ว่าอย่างที่บอกว่าอย่าไปซื้อยอดดอยนะสับก็เลยอย่าอย่าไปติดดอยแล้วกันอย่าไปติดดอยเดี๋ยวมันจะหนาว <laughs> นะครับยิ่งอากาศหนาวๆมาด้วยต้องใจเย็นๆต้องค่อยๆดูอย่าไปรีบร้อนนะคุณพี่บอกว่าคุณอู๋ว่าระหว่างอนันดา เอ พี Noble ที่ขายคอนโดระดับกลางๆในทำเลที่ดีใจกลางเมืองคุณอู๋ชอบแบรนด์ไหนที่สุดอืม Noble นี่ผมไม่เคยสัมผัสคอนโดเขาเลยแต่ เอ พี กับอนันดาผมว่าถ้าผมชอบผมชอบอนันดามากกว่านะ แต่ Noble นี่ไม่เคยสัมผัสเขาไม่ไม่แน่ใจแต่ถ้าชอบชอบอนันดามากกว่า แต่ถ้าชอบที่สุดไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบอนันดา หรืออะไร เอ พี เนี่ยผมชอบ แสนสิริมากกว่าครับชอบแสนสิริมากกว่าคุณพี่บอกระหว่างแบรนด์ที่เน้นลงทุนเช่นอนันดา เอ พี Noble เทียบกับแบรนด์ที่เน้นคนซื้ออยู่อาศัยเองอย่าง Land House เอส ซี Lemon Land ถ้าเป็นคุณอูจะซื้อแบบไหนเพราะอะไรโอ้ <laughs> ผมไม่เน้นแบรนด์เลยครับแบรนด์แบรนด์สำคัญรองจากทำเลเออแต่ถ้าเกิดทำเลมันได้แล้วแบรนด์แบบ มันอะไรวะ <laughs> อันนี้อาจจะไม่เอาแต่ถ้าแบรนด์แบบไม่ได้ภาพลักษณ์เสียมากหรือไม่ได้แบบดูแบบเชยมากแต่ทำเลดีผมก็เอาผมเน้นทำเลมากกว่านะถ้าหมายถึงจะต้องซื้อนะครับผมเน้นทำเลมากกว่าแต่ถ้าเกิดคนอยู่โนเบิลมันก็จะออกแนวแบบติดๆนะอยู่โนเบิลอยู่อะไรนะเนวาน่าเนวาด้าหรือเนวาน่าหรือเนวาน่าเนวาน่าอืมมันก็จะออกติดๆหน่อย อยู่แสนสิรินี่ก็แบบจะแบบว่า เท่ๆหน่อยนะ <laughs> ถ้าแลนด์เฮาก็จะแก่นิดนึง <laughs> แน่ๆเขาจะแก่นิดนึง ส่วน เอส ซี Asset นี่มันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ว่าจะจะแนวไหนนะ แต่ว่าก็คือหรูๆอะหรูๆแต่ไลมอนแลนด์นี่มันจะแนวนักลงทุนหรือเปล่าฮะไลมอนแลนด์คุณอันนี้เป็นเจ้าของป่ะตอนนี้ผัวผัว ผัวซีริต้าเจนเซ่นใช่ไหมจะใช้คำว่าสามีเลยใช้ผัวน่าเกลียด ใช่ป่ะไลมอนแลนด์ก็เป็นผู้บริหารในตอนนี้ใช่ไหมผมจำไม่ผิด คือผมดูที่ทำเลมากกว่านะครับอืมแต่แบรนด์ก็สำคัญแต่สำคัญรองจากทำเลมากกว่า คุณ S ไฟ S ไฟ อะไรสักอย่างราคารถยนต์จะคิดดอกเบี้ยเป็นแบบลดต้นลดดอกจะเป็นผลดีหรือไม่คะไม่ไม่มีผลหรอกครับ มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่าถ้าลดต้นลดดอกจะเป็นผลดีกรณีที่ที่เราจะปิดหนี้ฮะมันก็ต้นเหลือเท่าไหร่ก็จบเท่านั้นเลยแต่ถ้าเป็น flat rate มันคิดล่วงหน้าครับแล้วเวลาลดเขาจะลดให้เป็น ครึ่งครึ่งของดอกเบี้ยที่ที่เขาคิดล่วงหน้า อย่างที่บอกเมื่อกี้สมมตินะฮะคิดตามผมนะ ถ้าใครอยากดูคำตอบคิดตามผมนะอ่าคุณจัดไฟแนนซ์อ่าสองแสนดอกเบี้ยห้าเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยห้าเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับสองแสนดอกเบี้ยห้าเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับหมื่นนึงอ่านะคุณผ่อนสี่ปีแล้วกันนะใช้ตัวเลขง่ายๆเดี๋ยวกลมๆชัดเจน คุณผ่อนสี่ปีสี่ปีก็คือดอกเบี้ยปีละหมื่นสี่ปีก็คือสี่หมื่น สี่หมื่นปุ๊บคุณก็เอาสี่หมื่นไปบวกสองแสนเป็นสองแสนสี่แล้วก็เอาสี่สิบแปดเดือนหารปั๊บอ่านะครับพอคุณผ่อนไปผ่อนมาผ่านไปสองปีคุณไม่เอาแล้วเว้ยปิดดีกว่าถูกหวยอืมแต่ว่า flat rate มันคิดดอกเบี้ยคุณล่วงหน้าไปแล้วสี่ปีถูกไหมถึงแม้คุณจะปิดปีที่สองมันก็คิดดอกเบี้ยปีที่สามกับปีที่สี่ไปแล้วคือเดิมเนี่ยเขาก็จะให้ลดดอกเบี้ยไปครึ่งหนึ่งนะก็ให้พูดง่ายดอกเบี้ยปีที่สามปีสี่ให้ให้ให้คิดแค่ครึ่งเดียว อันนี้คือคิดแบบ flat rate แต่ถ้าเกิดคิดแบบลดต้นลดดอกจริงๆเนี่ยตัดเมื่อไหร่ก็ได้อะ <laughs> เอาอย่างนี้แล้วกัน ตัดเมื่อไหร่ก็ได้ก็ต้องตามต้นตามเท่านั้นครับจะประมาณนั้นไฟแนนซ์จะเสียเปรียบกว่า คุณ Android บอกว่าจากสถานการณ์เงินเฟ้อค่าครองชีพค่าพลังงานในต่างประเทศคุณดูว่าโอกาสที่ชาวต่างชาติจะย้ายเข้าประเทศไทยมีมากน้อยแค่ไหนก็ผมก็อ่านหนังสือมาผมก็ไม่แน่ใจว่าที่อ่านมาเขาเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องอุปโลกเชียร์ประเทศตัวเองให้มันโอเวอร์หรือเปล่าก็บอกว่าประเทศไทยมันเป็นอะไรที่น่าลงทุน น่าอยู่ เออประเทศไทยเป็นอะไรที่น่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนบอกว่าไม่อยากอยู่แล้วประเทศนี้อยากย้ายประเทศอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ว่ามันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับมันก็น่าเป็นอย่างนั้นจริงเพราะว่าเออผมมีหลายๆคนที่รู้จักที่อยู่ต่างประเทศอย่างยุโรปอะโอ้โหค่าน้ำค่าไฟก็แพงมากเลยนะแล้วแม่งไม่เหมือนแม่งไม่ใช่ประเทศประชาธิปไตยไม่เหมือนไม่ใช่ประชาธิปไตยนะ <laughs> เอาจริงๆ ผมมีรุ่นพี่ที่อยู่อ่ะที่คุยเรื่องที่เยอรมันหรือไงที่ไหน คือมันไม่ใช่ประเทศมันเหมือนไม่ใช่ประชาธิปไตยนะมันเหมือนเป็นคอมมิวนิสต์เลยนะ <laughs> เออมันเก็บเงินค่าไฟค่าอะไรแบบ ไม่ใช่ประชาธิปไตยแบบนี้เหมือนที่บอกยุโรปมันประชาธิปไตยแต่ว่าเก็บเงิน ค่าครองชีพมันไม่ใช่อ่ะเออแล้วมีบังคับต้องจ่ายขั้นต่ำนู่นนี่นั่นอะไรมุ้เต็มไปหมดเลยเออ แต่ผมก็ไม่รู้ผมไม่เคยไปฟังเขาแต่ก็คงจะประเทศไทยคงจะน่าอยู่มากกว่าหลายๆประเทศมั้งครับคุณ พี เอส ป อ่อนนุชสเตชันคุณอูว่าน่าซื้อไหมที่จอดรถแยกจากตึกหลักวิวสองข้างวิวสองข้างซ้ายขวาคอนโดบล็อกโดนบล็อกปัจจัยเหล่านี้เป็นอุปสรรคในการซื้อเพื่อการลงทุนขายใบจองตอนตึกเสร็จไหมผมว่าถ้าจะลงทุนขายใบจองอย่าเพิ่งมายุ่งชั่วโมงนี้เลย อย่าไปเอาเลยครับ คือเหมือนเล่นหุ้นเนี่ย จะเล่นหุ้น day trade อะจะเล่นไปทำไม เล่น day trade แล้วเหนื่อย แล้วเหนื่อย แล้วพอถึงเวลาพอแม่งตกลึกๆ ไม่กล้า cut loss ไป cut loss ตอนลงไปสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ลงไป สามสี่เปอร์เซ็นต์ไม่กล้า cut loss อย่าไปเล่นเลยครับ day trade ถ้าเล่นหุ้น day trade ก็เหมือนกันนะอย่าไปเล่นเลยครับใบจองชั่วโมงเนี้ย เช่นขายดีเหรอตอนนี้เหรอผมแต่สำหรับผมผมว่าไม่น่าจะไปยุ่งผมผมไม่ชอบเล่นแบบเน้นใบจองเท่าไหร่นะ อืมแล้ววางแบรนด์ Aspire ในทำเลที่ถือว่าดี สองร้อย เมตรจาก บี ที เอส อ่อนนุชซึ่งจริงๆจะวางแบรนด์ Life มาก็อาจจะเหมาะสมคุณอูมองเรื่องนี้ยังไง ไม่มอง <laughs> ไม่รู้เรื่อง ก็อย่างที่ผมบอก Aspire มันมันมันแย่กว่า Life เหรอ Rhythm อย่างเงี้ย Rhythm เขาเป็นแบรนด์ที่เขาเขากลับมาอีกแล้วใช่ไหม Rhythm ของเขา Rhythm แต่ก่อนนี่คือแบบไฮโซสุดแล้วของ เอ พี คุณพี่ว่าคอนโดใบจองขายดีปลอดแตกเช่น Culture ในขณะที่ตึกที่สร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ของบริษัทเดียวกันยังเหลือสต็อกอีกเพียบผมว่าตึกที่สร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ของบริษัทเดียวกันยังเหลือสต็อกอีกเพียบขายดีตลอดแตกจริงเหรอ <laughs> ผมไม่รู้ไงผมถึงบอกว่าผมไม่รู้อะครับแต่ว่าผมไม่ถ้าผมลงทุนแบบอะไรนะเนี่ยเขาเรียกนะทำ flipping เหรอ flipping แบบ flipping ผมอะควรจะต้อง flipping ผมในความหมายผมควรจะต้องปีนึงอะถึงปีครึ่งถึงสองปีอะแต่ถ้า flipping แบบ เอาใบจองไปขายมันคือพูดง่ายๆคือคุณอาจจะได้กำไรครั้งสองครั้งแล้วคุณอาจจะเจ๊งครั้งที่สามครั้งที่สี่ก็ได้ <laughs> นะฮะคุณได้กำไรครั้งสองครั้งสามครั้งแรกและสุดท้ายคุณเอาง่ายๆนะที่ผมรู้จักหลายคนอ่ะที่ผมรู้จักหลายคนอ่ะไม่ประสบความสำเร็จทุกครั้งหรอกเอาง่ายๆเลยกระซิบกระซิบเลยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาฟังมาไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวพูดชื่อน้องเขาน้องแพรไอ้ชื่อแพรลินเนี่ยแพรลินเนี่ยใครเคยรู้จักแพรลินบ้างป่ะแพรลินที่ทำเพจอสังหาพารวยอ่ะอืมแพรลินเนี่ยผมก็เคยออกกับแพรลินหลายครั้งผมเคยไปเจอตัวแพรลินมาหลายครั้งแล้วอืมตั้งแต่ตอนนั้นแพรลินเขาเริ่มเพิ่งเริ่มทำช่องอะนะถ้าเขาไม่ทำช่องเขาแพรลินเขาไม่เน้น YouTube เขาเน้นอ่าเพจแพรลินเองเขาก็เขาก็ขาย ใบจองคอนโดเขาได้กำไรเยอะนะ เออแต่บางช่วงเขาก็เลิกทำเขาบอกว่าเดี๋ยวมันเสี่ยงพี่มันจะติดมือแล้วมันจะไม่เขาจะดูจังหวะครับมันไม่ได้ว่าทำได้ทุกโปรเจกต์หรือทำได้ทุกทุกช่วงเวลานะอย่างแพรลินนะครับอสังหาพารวยใครเคยติดตามเพจน้องเขามั่งอ่ะแล้วผมก็คุยกับน้องเขาว่าก็คุยกันอยู่อย่างที่ผมบอก มันไม่ได้ มันทุกครั้งหรอกอืมไม่ได้ทุกครั้งหรอกไม่รู้จะอยากทำก็ทำแต่ผมผมเฉยๆนะกับการที่จะโอ้ยเนี่ยลงทุนหลักหมื่นได้กำไรจะทำ flipping flipping กับอสังหามันไม่ flipping กับอสังหามันเหมาะไหมมันเหมาะแต่ว่ามันไม่ใช่เร็วขนาดนั้นอย่างอย่างเงี้ยอย่างที่ผมทำตอนเนี้ยผมมี flipping อยู่เหมือนกันนะผมก็ทำ flipping อยู่ที่ ที่เชียงรายที่ผมที่ผมไปขึ้นไปเมื่อสักสองอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ อันนี้ก็เรียกว่า flipping ได้นะเพราะว่าผมตัดหนี้ให้ลูกค้าผมอะคือลูกค้าผมรายเนี้ยคืออย่างที่บอกว่าใครจะมามีโอกาสแบบผมมาน้อยคือลูกค้าผมรายเนี้ยพี่เขาเนี่ยนะเป็นผู้เป็นคนไทยนะแล้วเขาก็มีสามีเป็นต่างชาตินะแกก็อยู่ต่างประเทศแล้วแกก็มาซื้อบ้านหลังเนี้ยของ Land and House เลยนะโอ้แกซื้อมาแกขาดทุนนะเอาง่ายๆ แกซื้อมาแกขาดทุนนะแกซื้อมาแล้วแกก็ผ่อนแล้วแกก็อยู่ต่างประเทศแล้วไงก็ไม่อยากมาอยู่เมืองไทยแล้วอะนะแกก็ ผ่อนก็มีคนเช่าบ้างไม่มีคนเช่าบ้างสุดท้ายแกก็ผ่อนบ้างไม่ผ่อนบ้างจนสุดท้ายก็กลายเป็นหนี้เสียนะแกก็โทรมาคุยกับผมนะก็คุยไปคุยมา เนี่ยพี่อยากจะขายขายมันหมดหมดไปมีคนเอามันรับหนี้แทนพี่พี่จบเลยผมก็หูผึ่งดิ <laughs> ผมก็หูผึ่งเลยคุยคุยอยู่หูผึ่งเลยปึ้งขึ้นมาเลย จริงเหรอพี่พี่เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ครับ ให้ให้ตัวเลขมาเสร็จ ตอนนี้พี่มีดอกเบี้ยค้างมันอยู่ประมาณ ห้าหก แสนนะเอาละครับอืมเดี๋ยวผมคุยให้ครับพี่ ก็คุยจบที่เงินต้นดอกเบี้ยไม่คิด ก็ตัดเรียบร้อยไอ้อย่างเงี้ย flipping ได้เลยเพราะว่าได้มาถูกถูกเยอะเลยแหละเอามาถูกเยอะเลยแต่ผมยังไม่รีบไง เดี๋ยวอาจจะต้องไปไปนอนเชียงรายไปบ้านไปนอนบ้างตากอากาศตัวเองสักสองสามครั้ง <laughs> ขายไม่ต้องรีบเพราะว่าได้ของมาถูกมากอืมแต่ว่าหลายคนที่ทำ flipping แบบคือแบบ flipping หน้ามืดอะ <laughs> เข้าใจไหมคือแบบอู้เจ้าของบ้านขายเอาเงินไปวางไว้คุณลุงครับคุณลุงจะขายเท่านี้เหรอผมเอาเงินวางก่อนนะห้าหมื่นคุณลุงให้เวลาผมสี่เดือนนะได้เวลาเอาเอาเงินห้าหมื่นคุณลุงเอาไปวางคุณลุงเสร็จวิ่งขายวิ่งขายขาขวิดขายได้ก็เก่งนะเอามาคุยกันในกลุ่มในกลุ่ม flipping เนี่ย <laughs> ในกลุ่มใน Facebook ขายได้โอ้โหแชร์ประสบการณ์หน่อยครับคนนี้ นะวางเงินห้าหมื่น ขายได้เท่าไหร่ครับอ่าโอ้ผมขายได้กำไรสองแสนโอ้โหตบมือหน่อยครับเก่งมากเลย <laughs> แต่ผมถามเพื่อไอ้คนที่มันทำได้มันทำได้ทุกครั้งหรือเปล่าเออมันทำได้ทุกครั้งจริงหรือเปล่าเออไม่ได้ว่าใครหรือแอนตี้ใครนะคนที่มาสอนสอนนะ <laughs> ทำได้ทุกครั้งหรือเปล่าเออผมเองบอกเลยว่ามันไม่ทำได้ทุกครั้งหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ย flipping มันก็เป็นแค่หนึ่งในกลยุทธ์แต่ไม่ใช่จะเอามาทุกครั้งที่มันเป็น flipping นะฮะเออมันจะมีความเสี่ยงนะไอ้นี่ผมเทศนา <laughs> คุณเหมือนผมเทศนาคุณพีไงรู้นะเอาออกเอาออกออก เออนี่คือพูดในมุมมองของตัวเองให้ฟังนะว่ามัน ไม่รู้เลยแต่แต่ส่วนตัวผมเองอะพวกขายใบจงใบจองไม่เคยอยู่ในหัวสมองผมเลยนะเพราะว่าอะไรสมัยก่อนที่ผมเป็นโบรกเกอร์อะผมก็เคยทำอาชีพโบรกเกอร์อย่างที่บอกอยากรู้เขาทำกันยังไงเอ่อไอ้พวกที่มาขายใบจองแล้วมาฝากผมขายผมไม่เคยเห็นมันขายได้สักคนเลยจริงๆและยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่คอนโดบูมเนี่ยสุดท้ายไม่ไม่ใช่ขายไม่ได้ขายได้ครับแต่ไม่ได้กำไรที่ตัวเองคิดเลยอืม ไม่ได้กำไรที่ตัวเองคิดคือ ได้นิดหน่อยอะ ได้นิดหน่อยแต่มันเสี่ยงหรือเปล่ามันคุ้มหรือเปล่าเหมือนเล่นหุ้นนะครับ day trade เล่นเล่นเอากำไรทีละ พันสองพันพอแล้วเว้ยกูตั้ง stop loss ไว้เท่านั้นนะ let profit run แล้วก็ดูเหมือนดีนะ แต่คือเหมือนกับว่าเขาก็เปรียบคำพูดว่าเหมือนคุณเนี่ยวิ่งตัดหน้าสิบล้อเพื่อไปเอาแบงค์ร้อย แบงค์ร้อยตกอยู่กลางถนน กลางถนนวิภาวดีเงี้ยคิดดูดิอ่าคุณเห็นแบงค์เฮ้ยแม่งมีเงินแบงค์ร้อยตกอยู่ในถนนเว้ยแม่งรถแม่งผ่านไปผ่านมากูวิ่งไปเอาแบงค์ร้อยดีกว่าถ้าเก็บแบงค์ร้อยทันแล้ววิ่งกลับมาได้ก็รอดได้ร้อยหนึ่งใช่ป่ะ โหแต่ความเสี่ยงนี่แม่งเสี่ยงถึงชีวิตเลยนะ กับเอาแบงค์ร้อยแบงค์เดียวคุ้มหรือเปล่าก็ลองดูแล้วกันนะนี่ประสบการณ์ผมก็เล่าให้ฟังคุณพีถามนิดนึงผมก็ปอซะยืดยาวเลยนะ คุณม่อนศักดิ์บอกว่า เป็นหนี้เสียบัตรอีออนแล้วสองปีอยากปิดแต่เขาไม่ลดให้เลยยอด หนึ่งหมื่นสามพัน ตัวนี้รวมดอกน่าจะ สองหมื่น โทรติดต่อก็เจอแต่เด็กไม่มีอำนาจตัดสินใจปกติอีออนมันลดไหมครับ คือลดครับพี่อยู่เฉยๆฮะพี่เก็บเงินของพี่ไว้ฮะพี่จะเก็บพี่จะต่อเขาให้เหลือเท่าไหร่พี่เก็บเงินพี่ไว้อืมไม่ต้องไปไม่ต้องไปโทรหาเขาฮะอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเก็บเงินไว้รอรับโทรศัพท์เบอร์แปลกๆโทรเข้ามาก็รับแล้วกันแค่นั้นเองไม่ต้องไปต่อรองฮะอยู่เฉยๆ <laughs> เชื่อผมอืมนะคุณบุญชัยสวัสดีครับพี่อู๋พี่อู๋ว่าแอสตันอโศกจะสู้ได้ไหมครับหรือจะถูกโดนผมว่าน่าจะสู้ได้นะเพราะว่าแนวทางมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะก็มันมันเป็นศาลปกครองรอบแรกไปแล้วไม่ใช่หรอว่าว่าว่าเขาบอกว่าไม่ไม่ไม่ต้องให้รื้อไม่ใช่หรอมันออกมา final ยังไงไม่แน่ใจนะมันไม่ตามเรื่องเลย แต่ผมว่าสู้ได้นะครับเพราะว่าโอ้ไม่งั้นก็ตายเลยฮะคนก็ใบประกอบแต่มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะว่าอย่างอย่างตึกตึกหนึ่งที่ซอยร่วมฤดียังโจรสั่งทุบเลย <laughs> เออไม่รู้แต่ผมว่าน่าจะ น่าจะรอดน่าจะรอดคุณทิพาพรบอกว่าถ้าบังคับคดีสืบทรัพย์ใช้เวลากี่เดือนถึงโดนหักเงินเดือนคะเออเขาเขาเจอเมื่อไหร่เขาเอาเมื่อนั้นแหละครับก็คือถ้าพิพากษาแล้วเรียบร้อยมีคำพิพากษามีออกคำบังคับออกมาแล้วหลังจากพิพากษาสักประมาณสี่เดือน ถ้าเขาเจอก็หักแหละครับ <coughs> พิพากษาน่าจะประมาณหกเดือน ประมาณนั้น ครับ